สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld หลายคนเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง แต่อีกหลายคนไม่คิดเช่นนั้น และคิดว่าการลงมือทำเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่จะมานั่งรอปาฏิหาริย์ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้น แต่สำหรับเรื่องราวที่จะได้รับชมต่อไปนี้ นับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าโกงความตายก็ว่าได้ เพราะเรื่องราวที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของการรอดตายมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่ไม่น่าจะมีโอกาสรอด ซึ่ง 10 เรื่องราวเฉียดตายที่ว่านี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 พอล เทมเปลอร์ คนอะไรโดนฮิปโปงับหัวแต่ยังจะอุตส่าห์รอดมาได้อีก หลังจากที่อยู่ในกองทัพแห่งสหราชอาณาจักรอยู่หลายต่อหลายปี พอลก็ได้ใช้ชีวิตด้วยการเป็นไกด์แม่น้ำท้องถิ่น กิจวัตรประจำวันของเขาคือการพานักท่องเที่ยวลงเรือชมความงามของแม่น้ำซิมเบวี แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเรือทัวร์ของเขาบังเอิญไปเจอเข้ากับฮิปโปวัว ที่ได้ชื่อว่าดุร้ายและอันตรายที่สุดในแอฟริกา มันโผล่จากผิวน้ำแล้วก็วิ่งรี่เข้ามาที่เรือ ฮิปโปเหวี่ยงร่างไกด์อีกคนลงในน้ำซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด พอลก็ตัดสินใจกระโดดเข้าช่วยเพื่อน แต่ฮิปโปยักษ์ก็สะบัดตัวและอ้าปากกว้างเต็มพิกัด งับเอาหัวของพอลเข้าไปทั้งหัว พร้อมด้วยแขนทั้งสองข้าง ด้วยฟันที่แหลมคม มันลากตัวพอลหายลงไปใต้น้ำ นักท่องเที่ยวต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า พอลสะบัดตัวออกจากกรามที่แข็งแรงของฮิปโปมาได้ แล้วพาตัวเองขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้ง หลังการผ่าตัดที่ยาวนานถึง 7 ชั่วโมง ในที่สุดพอลก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามอัตภาพ ปัจจุบันเขายังคงดำรงตำแหน่งหัวหน้าทริปซาฟารี เป็นผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ เป็นนักพูด และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหาเงินเข้าโครงการสำหรับเด็กอีกด้วย อันดับที่ 9 จูเลียเน่ คอปเค เครื่องบินตกกลางป่าดงดิบในเปรู คนตายเกือบยกลำ แต่เธอเป็นหนึ่งเดียวที่รอดชีวิตกลับมาได้ ในปี 1971 จูเลียเน่ คอปเค นักศึกษาสาววัย 24 ปี เธอเป็นหนึ่งในผู้โดยสารบนเครื่องบินของสายการบินแลนซ่า เที่ยวบินที่ 508 ที่เดินทางจากกรุงลิมาเพื่อกลับไปหาพ่อ แต่เครื่องบินโดนฟ้าผ่าขณะที่บินเหนือพื้นป่าดงดิบในประเทศเปรู เธอกระเด็นออกนอกเครื่องขณะยังถูกเข็มขัดนิรภัยยึดแน่นอยู่กับเก้าอี้ ก่อนจะตกลงสู่พื้นเบื้องล่าง ห่างจากจุดที่โดนฟ้าผ่าออกไป2 ไมล์ ซึ่งมีสภาพเป็นป่ารกทึบ แม้ผู้โดยสารลูกเรือและนักบินทั้ง 91 ชีวิต จะต้องสังเวยให้กับอุบัติเหตุในครั้งนี้ แต่เธอรอดออกมาได้ พร้อมตาที่บอดไปหนึ่งข้าง ไหปลาร้าที่หัก และแผลถลอกฟกช้ำ เธอตั้งสติและนึกถึงคำของคุณพ่อ ผู้เป็นนักชีววิทยาที่เคยสอนเอาไว้ว่า น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีหมู่บ้าน จูเลเน่พยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด อาศัยของป่ากินประทังชีวิต ผจญกับสัตว์ดุร้ายนานาชนิดนานถึง 9 วันเต็มๆ ในที่สุด เธอก็เจอกระท่อมเล็กๆกลางป่า และรอจนเจ้าของกระท่อมกลับมาเจอ จึงรอดชีวิตออกมาได้ หลังเหตุการณ์นี้เธอจึงตัดสินใจเรียนต่อจนจบและได้เป็นสัตววิทยาตามรอยพ่อแม่ของเธอ และเรื่องราวของเธอก็ยังถูกนำไปทำเป็นหนังอีกด้วย อันดับที่ 8 เวนเซลาโอ โมเกล ชายหนุ่มที่โดนยิงเป้า 8 หน แต่ไม่ตาย ช่วงปฏิวัติของประเทศเม็กซิโก ผู้คนต่างล้มตายกันเป็นเบื่อ โดยเฉพาะพวกหัวรุนแรงที่ถูกจับและโดนทหารสั่งยิงเป้า แต่กรณีนี้ใช้ไม่ได้กับหนุ่มเวนเซสลาโอ โมเกล หนุ่มน้อยคนนี้โดนจับเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 1915 และถูกพิพากษาประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า จากคดีทางการเมืองที่ถือว่าร้ายแรงมากในขณะนั้น โดยการจับมาผูกผ้าคาดตาแล้วยืนให้ทหารล้อมยิง เหมือนกับที่เราเคยเห็นกันในภาพยนตร์ เรื่องราวดำเนินไปตามปกติ เจ้าหนุ่มน้อยโดนจับผูกตา แล้วยืนเรียงแถวหน้ากองทหาร แต่แล้วก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ เมื่อคำสั่งยิงชุดแรกได้หลุดออกจากปากผบ.กระสุนถูกสาดเข้าใส่จนควันคลุ้ง แต่เจ้าหนุ่มโมเกลก็ยังไม่ตาย แม้จะโดนยิงซ้ำถึง 8 ชุด ก็ยังคงนอนหายใจรวยริน ขนาดโดนจ่อหัวยิงระยะเผาขน เขาก็ยังไม่ตาย จนพลยิงเห็นว่าเจ้าหมอนี่มันดื้อด้านเกินมนุษย์ ก็เลยท้อแล้วก็เดินจากไปดื้อๆ นั่นแหละ จึงทำให้เขารอดอย่างเป็นทางการ อันดับที่ 7 ตะลึงกันไปทั้งโลก เมื่อไก่หัวหลุดสามารถมีชีวิตอยู่นานถึง 18 เดือน เจ้าไม้เป็นไก่ฝรั่งธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าไก่ทั่วไป อาศัยอยู่กับครอบครัวชาวนา ซึ่งเขาเลี้ยงมันไว้เพื่อทำอาหาร ในวันที่ 10 กันยายน ปี 1945 แม่บ้านของครอบครัวโอนเซนก็จับมันมาขึ้นเขียง เมื่อแม่บ้านใช้มีดฟันฉับลงไปบนหัวของมัน หัวมันก็กระหลุดเด่นออกมา และนึกว่ามันตายแล้ว ก็เลยเผลอปล่อยมือ เท่านั้นแหละ มันก็รีบวิ่งจากเขียงกลับเข้าเล้าซะดื้อๆ กระทั่งวันรุ่งขึ้น เจ้าไม้ก็ยังตื่นมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารร่วมกับไก่ตัวอื่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าของก็เลยเลี้ยงดูมัน โดยใช้ที่หยอดตาหยอดน้ำข้าวโพดลงทางหลอดอาหาร และมันก็ยังสามารถเติบโตได้เหมือนไก่ปกติ น้ำหนักก็เพิ่มเอาเพิ่มเอาแบบไม่เกรงใจใคร เจ้าไม้กลายเป็นไก่ที่ดังเป็นพลุแตก เมื่อเจ้าของจับมันออกเดินสายโชว์ไปตามงานวัด จนนิตยสารไทม์มาทำสารคดีชีวิตของมัน ตั้งแต่นั้นค่าตัวของมันก็พุ่งพรวด ใครอยากดูตัวเป็นๆก็ต้องจ่ายค่าตั๋วถึง 25 เซนต์ เคยมีคนมาเสนอเงินซื้อถึง 4,500 ดอลลาร์ แต่เจ้าของก็ไม่ยอมขาย จนกระทั่งในเดือนมีนาคมปี 1947 ขณะกลับจากเปิดวิกโชว์ตัว เจ้าไม้ก็ดิ้นทุรนทุรายตายกลางดึก เพราะเจ้าของดันลืมทำความสะอาดหลอดลม ทำให้เมล็ดข้าวโพดเข้าไปอุดจนหายใจไม่ออก รวมสิริอายุของเจ้าไม้นะคะ ได้ 18 เดือน เรื่องราวของมันเลยกลายเป็นตำนานของโคโลราโด ถึงขนาดมีการจัดงาน Mike the Headless Chicken Day นะคะ ขึ้นทุกปีเพื่อระลึกถึงมัน ปัจจุบันได้มีการสร้างประติมากรรมเจ้าไก่ไม้ไว้ที่เมืองฟีนิกซ์เป็นอนุสรณ์อีกด้วย อันดับที่ 6 เซอร์ เออร์เนสต์ แชคเคิลตัน วีรบุรุษที่ใช้เรือแจวลำเล็กๆ ด้วยเวลา 2 ปี จนสามารถพิชิตขั้วโลกใต้และรอดชีวิตกลับมาได้ เซอร์ เออร์เนสต์ แชคเคิลตัน ยอดนักสำรวจชาวไอริช มนุษย์ที่ทำให้สิ่งที่ซึ่งคนธรรมดาเห็นว่าเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ เขามุ่งมั่นที่จะทำภารกิจให้สำเร็จด้วยตัวเอง โดยการตั้งเป้าหมายสุดยอด ซึ่งก็คือการไปปักธงให้ใกล้ขั้วโลกใต้มากกว่าที่สกอตเคยทำไว้ให้จงได้ ในปี 1907 เขามุ่งหน้าลงเรือลำเล็ก พร้อมด้วยลูกเรืออีก 3 คน และเสบียงอีกเพียงเล็กน้อย มุ่งหน้าสู่การพิชิตขั้วโลกใต้ การเดินทางด้วยเรือภายในทะเลใหญ่ ภายใต้สภาพอากาศแปรปรวน เป็นภารกิจที่เหลือเชื่อ แม้ทุกคนจะบอกว่านี่คือการฆ่าตัวตายชัดๆ แต่เขาก็ยังมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป แม้จะต้องผ่านอุปสรรคมหาโหดมากมาย ทั้งเรือติดอยู่ในธารน้ำแข็งแอนตาร์กติกนานนับปี เรือแตกเพราะโดนธารน้ำแข็งบดละเอียด ต้องติดค้างอยู่บนภูเขาหิน ติดอยู่บนเกาะท่ามกลางอากาศเลวร้าย แต่แล้วในวันที่ 9 มกราคม ปี 1909 เขาและลูกเรือทั้ง 3 ก็สามารถปักธงลงบนพิกัดที่ 88 องศา 23 ลิบดาใต้ได้สำเร็จ ห่างจากจุดที่ถือว่าเป็นขั้วโลกใต้เพียงแค่ 112 ไมล์เท่านั้น ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลกของการผจญภัย แชคเคิลตันและลูกเรือเดินทางกลับถึงฝั่งอย่างปลอดภัย พร้อมสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งก็คือแผ่นฟิล์มและรูปถ่ายที่ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันต่อชาวโลกว่า เขาได้ไปพิชิตมาจริง กลายเป็นการผจญภัยที่สุดยอดที่สุดที่คนจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 5 พูลิม อากงที่ถ่อแพกลางมหาสมุทรแอตแลนติกนานถึง 133 วัน และรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนนั้นอากงอายุ 24 ปี เป็นกะลาสีในเรือพาณิชย์ของอังกฤษ เดินทางจากแอฟริกาใต้ มุ่งหน้าไปยังแคว้นสุรินามของฮอลันดา แต่ขณะกำลังข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอยู่นั้น เรือก็โดนตอร์ปิโดของเรือดำน้ำเยอรมันเข้าอย่างจัง เขารีบสวมเสื้อชูชีพแล้วกระโดดลงพื้นน้ำทันที เดชะบุญ หลังจากที่ตะเกียกตะกายว่ายน้ำเอาชีวิตรอดอยู่ 2 ชั่วโมง ก็มีลังเสบียงขนาดยักษ์ลอยน้ำผ่านมา ในนั้นมีบิสกิต น้ำจืด และอุปกรณ์อย่างอื่นอีกเพียบ เขารีบปีนขึ้นไปบนลังทันที โดยสถิติการลอยเท้งเต้งอยู่ในมหาสมุทรยาวนานถึง 133 วัน ทำให้อากงกลายเป็นมนุษย์ที่รอการช่วยเหลืออยู่ในทะเลนานที่สุดในโลก ครั้งหนึ่งมีเรือหาปลาแล่นผ่านมาเจออากงเข้าโดยบังเอิญ แต่ลูกเรือก็ดันไม่ยอมช่วย ด้วยสาเหตุเพียงเพราะแกเป็นคนจีน และอีกครั้งหนึ่งที่เครื่องบินรบของอเมริกามาเห็นแกเข้า และพยายามจะโยนเรือชูชีพลงมาช่วย แต่ระหว่างนั้นเกิดเหตุพายุพัดขึ้นมาอย่างกระทันหัน จึงพัดแกให้ลอยไกลออกไป 31 มีนาปี 1943 อากงสังเกตเห็นว่าสีของน้ำทะเลเปลี่ยนไป นั่นเป็นสัญญาณว่าแพอยู่ไม่ไกลจากฝั่งแล้ว และอีก 5 วันต่อมาในวันที่ 5 เมษายน ปี 1943 หรือ 133 วันหลังจากเกิดเหตุ แพของอากงก็ลอยเข้ามาในอ่าว และได้รับการช่วยเหลือโดยชาวเลบราซิล และนี่ก็เป็นวันสิ้นสุดของการเดินทางที่แสนจะยาวนานของอากงนั่นเอง อันดับที่ 4 หนูน้อยวัย 16 เดือน วินนี่ ทิลิน ที่รอดตายจากเหตุแผ่นดินไหวในเฮติเมื่อต้นเดือนมกราคมปี 2010 ทั้งๆที่ติดอยู่ใต้ซากอิฐนานถึง 68 ชั่วโมง ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งช่วยเหลือผู้รอดชีวิตหลังเหตุแผ่นดินไหวมาแล้ว 68 ชั่วโมง จู่ๆ ไมกี้ อามอร์ ผู้สื่อข่าวสาวของช่องโทรทัศน์ออสเตรเลีย ซึ่งลงพื้นที่ไปทำข่าวแผ่นดินไหวที่กรุงปอร์โตแปรงก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากใต้ซากปรักหักพังที่เธอกำลังยืนรายงานข่าวอยู่ เธอจึงรีบเดินไปที่ทางต้นเสียง แล้วก็ได้พบกับร่างของแม่หนูน้อยวิสนีย์ทิลินวัย 16 เดือน ที่กำลังติดอยู่ใต้ซากบ้านของเธอเอง ไมกี้จึงช่วยดึงแม่หนูออกมาอย่างปลอดภัย ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนสุดๆ ที่เธอนั้นยังมีลมหายใจอยู่ได้ แถมยังดูมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ทั้งๆที่ติดอยู่ที่นี่มานานถึง 68 ชั่วโมง โดยที่ไม่มีทั้งน้ำและอาหารนั่นเอง อันดับที่ 3 ปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง เมื่อ 33 คนงานเหมืองในชิลี รอดจากอุบัติเหตุเหมืองแร่ครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของชิลีมาได้ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2010 ได้เกิดอุบัติเหตุเหมืองแร่ทางตอนเหนือของทะเลทรายในชิลีถล่ม ทำให้คนงาน 33 ชีวิตโดนขังอยู่ใต้พื้นดินลึกถึง 700 เมตรทันที 3 วันต่อมาหน่วยกู้ภัยเริ่มการขุดเจาะเพื่อส่งท่อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 เซน เพื่อพยายามระบุตำแหน่งของคนงานทั้ง 33 ชีวิตให้ได้ โดยประธานาธิบดีปิเนรายืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการทุกวิธีทางเพื่อช่วยชีวิตพวกเขาให้ได้ แม้จะมีความหวังอยู่เพียงน้อยนิด ก่อนที่ชาวชิลีจะได้เฮกันทั้งประเทศ เมื่อทางการสามารถแพร่ภาพคนงานทั้ง 33 คนทางทีวีได้เป็นครั้งแรก หลังจากติดอยู่ใต้เหมืองมานานกว่า 17 วัน และแล้ววันรุ่งขึ้น หน่วยกู้ภัยก็เริ่มส่งกลูโคสและก็น้ำลงไปให้เพิ่มเติม วันที่ 7 กันยายน ปี 2010 ทีมกู้ภัยก็สามารถระบุตำแหน่งของคนงานได้สำเร็จ ทำให้วันรุ่งขึ้นมีคลิปวิดีโอแพร่ภาพคนงานทั้ง 33 ชีวิต ที่พร้อมใจกันร้องเพลงชาติ และเต้นรำกันอย่างรื่นเริงจากใต้เหมือง ก่อนที่เดือนต่อมาทีมกู้ภัยจะได้ส่งท่อ T130 ที่มีความยาว 624 เมตร ส่งลงไปยังตำแหน่งของคนงาน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการช่วยชีวิต 13 ตุลาปี 2010 ปฏิบัติการช่วยชีวิตเริ่มต้นขึ้น โดยการส่งทีมกู้ภัยลงไปทางแคปซูล พร้อมกับการขุดอุโมงค์อย่างระมัดระวัง จนในที่สุดคนงานคนแรก นั่นก็คือ ฟลอเรนซิโอ อาวาลอส ก็ได้รับการช่วยเหลือชีวิตขึ้นมาได้สำเร็จเป็นคนแรก โดยมีประธานาธิบดีปิเนราของชิลีเดินทางมารับขวัญด้วยตัวเอง ก่อนที่จะทยอยช่วยเหลือคนงานที่เหลือจนครบทั้ง 33 ชีวิต เหตุการณ์นี้ได้ถูกซื้อลิขสิทธิ์เพื่อนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ และพวกเขาทั้ง 33 ชีวิตก็ได้รับเชิญมาร่วมแสดงอีกด้วย อันดับที่ 2 แอรอน รานสตัน นักปีนเขาที่โด่งดังไปทั่วโลก เพราะถูกนำมาสร้างเป็นหนังที่เข้าชิงรางวัลออสการ์เรื่อง 127 ชั่วโมง พฤษภาคมปี 2003 แอรอนกำลังสนุกกับการไต่หน้าผาในบลูจอนแคนยอน ระหว่างที่เขามุดลงไปในซอกหินขนาดใหญ่อยู่นั้น จู่ๆหินก้อนใหญ่ก็หล่นลงมาทับแขนขวาของเขาเข้าอย่างจัง ทำให้เขาต้องติดแงกทิ้งตัวห้อยคาอยู่อย่างนั้น แอรอนรู้ดีว่าไม่มีใครหาเขาเจอแน่ๆ และถ้ายังติดแงกอยู่อย่างนี้ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือมีแต่การนับถอยหลังรอความตายเท่านั้น ระหว่างนั้นเขาพยายามหาทางให้แขนหลุดออกมา โดยการใช้มีดพกสลักชื่อวันเดือนปีเกิด และคำนวณวันตายของตัวเอง เนื่องจากขนมและน้ำกำลังจะหมดลงไปในไม่ช้า พร้อมทั้งพูดสั่งเสียและก็บรรยายความรู้สึกถึงทุกคนที่รักลงในวิดีโอเทป ระหว่างที่ต้องติดแงกอยู่ในช่องหินแคบๆ ทำให้เขาต้องผจญกับสภาพสุดเลวร้าย และได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง จนในที่สุดเมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่วันที่ 5 ของอุบัติเหตุ เขาก็เลยตัดสินใจครั้งเด็ดขาด ในเมื่อเขาหาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว และสิ่งที่ทำให้เขาต้องติดอยู่ในที่แคบๆแห่งนี้ ก็มีเพียงแขนขวาเท่านั้น เขาจึงตัดสินใจใช้มีดพกตัดแขนของตัวเอง เพื่อปลดเปลื้องพันธนาการนี้ซะ ด้วยการเฉือนเนื้อ หักกระดูก แล้วก็ตัดเส้นเอ็น ก่อนจะทิ้งตัวลงจากความสูง 65 ฟุต และกัดฟันปีนเขาด้วยระยะทางอีกกว่า 8 ไมล์ จนได้รับความช่วยเหลือในที่สุด อันดับที่ 1 เรื่องราวการรอดชีวิตที่ทั้งน่าเอาใจช่วย และก็น่าสยดสยองในคราวเดียวกัน วันที่ 12 ตุลาคม ปี 1972 เครื่องบินแฟร์ไชลด์ FS 227D เที่ยวบินที่ 571 ของกองทัพอากาศอุรุกวัย พร้อมด้วยผู้โดยสาร 45 ชีวิต ที่บินออกจากท่าอากาศยานคาราสโก มุ่งหน้าไปยังซานดิเอโก ประเทศชิลี เพื่อนำนักรักบี้ทีมโอคริสเตียนของมหาวิทยาลัยสเตลล่า มาริส ไปแข่งนัดกระชับมิตร แต่เนื่องจากสภาพอากาศในวันเดินทางค่อนข้างแย่ ในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 1972 ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อสภาพอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรง จนเครื่องพยุงตัวไม่ได้ ต้องลงจอดฉุกเฉินที่ยอดเขาแห่งหนึ่งบนเทือกเขาแอนดีส ตัวเครื่องกระแทกพื้นอย่างแรงจนปีกและท้ายหัก ผู้โดยสารบางคนกระเด็นออกไปตายนอกเครื่อง บางคนตายเพราะการกระแทก รวมแล้วตายทันที 12 ศพ ที่เหลือก็ต้องติดอยู่บนความสูงที่ 13,000 ฟุต และมีหิมะหนาถึง 15 เมตร ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ประทังชีวิตด้วยช็อกโกแลตที่มีเพียงน้อยนิด ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้าย จึงทำให้ทยอยตายลงทีละคนทีละคน ด้วยความหิวโหยทำให้พวกเขาตัดสินใจขุดศพที่ฝังไว้มากินเพื่อประทังชีวิต เวลาผ่านไปจนเข้าอาทิตย์ที่ 7 คาเนซ่าเริ่มเสนอให้ทุกคนกินสมองของศพ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มีแร่ธาตุมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็ยังพยายามเดินลงเขาเพื่อไปหาความช่วยเหลืออยู่ตลอด จนวันที่ 16 ธันวาคม ปี 1972 คาเนซ่าและปาราโด สองตัวแทนที่อาสาเดินลงเขา ก็ได้พบกับพื้นที่ปศุสัตว์และก็วัวตัวหนึ่ง และอีก 5 วันถัดมา พวกเขาก็ได้พบชาวนาอยู่ทางฝั่งแม่น้ำตรงข้าม และได้รับความช่วยเหลือนำมาสู่ 16 ผู้รอดชีวิตในที่สุด เวลารวมตั้งแต่เครื่องตกจนถึงวันที่ได้รับความช่วยเหลือทั้งสิ้น 72 วันเต็มๆ ปี 1993 แฟรงค์ มาแชลได้หยิบเรื่องนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านี้จะมีชีวิตรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่เชื่อว่าพวกเขาคงจะจดจำเรื่องราวเหล่านี้ไปช่วยชีวิตอย่างแน่นอน หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบอนิเมะแอดก็มีช anel สำหรับแนะนำแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการ์ตูนและอนิเมะมาให้เลือกรับชมกันด้วยนะคะ กับช anel ZoneGus ไลฟ์สาระ ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆ อยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ